หวัดเนี่ยได้มีมาตรการเกี่ยวกับถ้าเกิดมีแรงงานกลับเข้ามานี่เราทำไงได้บ้างคะ เราพร้อมรับไหมคะ
ก็ขอเรียนก็ขอเรียนว่านี่ครับกรณีที่มี แรงงานก่อสร้างหรือว่าแรงงานทั่วไปนะครับหรือชาวสุโขทัยนะครับที่เดินทางกลับมาจากจังหวัดเสี่ยงนะครับ ระบบของการ ดูแลรักษาคือต้องมารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่นะครับโดยทางเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุข เมื่อรายงานตัวแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการคัดกรอง หรือมีการตรวจหาเชื้อกรณีที่เป็นผลบวกก็จะเข้า ทำการรักษาที่โรงพยาบาลแต่ว่าถ้าเป็นผลลบและจำเป็นต้องกักตัวเราก็จะมี สเตท ควอรันทีน หรือสถานที่กักกันนะครับนโยบายของเราก็คือให้ทุกอำเภอจัดให้มีสถานที่กักกันตัวในอำเภอละหนึ่งแห่ง อันนี้ก็คงมีความพร้อมนะครับในการที่ระบบของการควบคุมป้องกันดูแลนะครับในเรื่องของผู้ที่ติดเชื้อและผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับ ในกรณีที่มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะมาเข้ามาในพื้นที่แล้วเนี่ย เรามีการปล่อยปละละเลยหรือว่าให้เข้าไปปะปนกับคนทั่วไปหรือไม่เนี่ยต้องขอเรียนว่าเรามีระบบของการ โฮม ควอรันทีน ณ ปัจจุบันนี้ก็เพิ่มในเรื่องของ สเตท ควอรันทีน คือสถานที่กักกันตัวในทุกอำเภออำเภอละหนึ่งแห่งครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เขามาจากกรุงเทพหรืออยากจะเข้ามาในสุโขทัยเนี่ย เขาไม่รู้จะทำไงติดต่อใครได้บ้างคะหรือว่าทางกรมปกครองเนี่ยมีให้ติดต่อตรงส่วนไหนได้บ้างคะ
ครับเราในส่วนของจังหวัดสุโขทัยในระวางระบบของการติดต่อนี้ไว้ที่ทาง สาธารณสุขเป็นหลักนะครับกับทางโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นระดับรพสตในพื้นที่นะครับแล้วก็ระดับของสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็โรงพยาบาลในสุโขทัยทุกแห่งแต่ว่าถ้ายังไม่มีข้อมูลก็สามารถติดต่อในส่วนของทาง อำเภอหรือทางจังหวัดได้นะครับเราก็จะประสานกับทางสาธารณสุขจังหวัดให้ครับ